ค่ะนะคะ
อนมันเต้น
มาดูต้นอ้อรำข้าวนี่นะคะ
อืม
เป็นภาษาใจ
ทางนี้ก็สนุกสนานนะคะ
บ่งบอกไมตรี เพียงเสี้ยวนาทีเก็บไปฝัน ละเมอมาเจอปานมีสอนป่วงตำสวงให้น้องหักทีตาที่มีเหมือนมนอ้อยนอง
อ้าว
พอให้ได้คืน เหมือนนั่งสายตาวิงวอนกามเทพแห่งสอนเสน่ห์ที่ตา พอเจอยิ้มมายิ้มมาชักวันอุราอยากบอกรักพี่หัวใจดวงนี้แสนทรมาน
เจ้อ
ตามองตา
อืม
สายตาก็จ้องมองกัน
ตาก็จ้องมองกัน
อืม
ชักวันนี้หัวใจ
วัน ใจ
อืม
คงหลอกน้องให้หลง เพราะวงเพราะตาให้ได้
อืม อืม
ตาบอกภาษาใจนั่นไงมันบอกที่ตาสงสัยสายตาเคยล่า
เออ อืม
เคยพาอกหญิงนอนทม
อืม
อกตรมนี่เพราะตาเจ้าชู้
อืม
มาแล้วตั้งกี่คน
อืม
อยู่เธอละสร้างเวรสร้างกรรมและผู้หญิงคงช้ำมาแล้วมากมาย
อืม
มองเห็นตาพี่ชายก็ต้องกะวายกะวนใจยิ่งมานั่งมนต์สิงมาดนใจ
เชื่อ อืม อืม
อะไรใหญ่ดีเมื่อได้สบสาย
อืม
สายตา
ตาแอบไปคิดเห็นหน้าเมื่อเวลาเข้านอน
อืม อืม
หลับยังฝันเธออะไร วิงวอนคิดมากขวัญอ่อนเวลานอนฝัน ไป รับไหลเห็นสายตา วิ่งวอนน้องอยู่นี่นำฟังเสียงจะคำบอกว่าหักน้องคือสิยิ้มอิ่มบ่เป็นเห็นสายตาพาใจรักอายภาษาหัวใจสายตาฟอง สายตาฟอ
ตาฟอง
ง
อ้าว สุดยอด
อืม
ตอนนี้น้องเพิ่งสิบแปดปี
โอ้
อ่ะ จ่ายค่าครูจ่ายค่าครูก่อนอ้าว
ถ้ามีโอกาส โอ้ยบ่เอาดอกขาบ่
เอ๊ะมันไม่เกี่ยวเดี๋ยวละ
เอาก็ซื้อเอา
ก็
ยายปึก
<laughs>
เขาอยากให้ก็เอาไปซื้ออะไรมา
เออ เราต้องมีคร
เอาไว้ซื้อตำ
กิน
ู
บักหุ่งมากินน้ำกัน
<laughs>
ถ้าลูกมีถ้าแม่มีโอกาสสิบวช สิจ้างต้นอ้อเอาแต่โท แม่ก็อยากได้คือกันฝรั่งเอาคือวางสันแม่
นะฮะ กำลังพูดถึงอะไรกันเนี่ย
หัวฝรั่ง
บ้าหัว
โอ้ยหา
หาหัวฝรั่ง
ฝรั่ง
สามีฝรั่ง
โอ
อ้ยากได้คนรวยเนาะ
แต่วงเล็บเลยรวยนิดนึง
วงเล็บด้วยนะเนาะ
รวยนิดนึงครับ
มือนี้อยู่สามสี่คนนะคะ
รวยเยอะ
เนาะ
เอาเพลงเมื่อกี้นี่นะอีหยังก็ฮะ
ดูองค์ปู่นี่แล้วอยู่สามสี่คนก็
อีกสามนาที อีกเพลงหนึ่ง
สหายสุรา
สองเพลงนะฮะ
อีกเพลงหนึ่งอ่ะ
สหายสุรา
เมื่อกี้เมาเลยมาร้องเหมือนยังไม่
นี่ค่ะแดดร้อนค่ะนะคะ
แล้วก็อะไรอีก
ร้องเหมือนเมาเลย
โอ้ยค่ะมองไปก็แวบแทบ
แล้วก็ สายตาภาษารัก
แล้วอีกเพลงอ่ะอีกนิดนึง
อืม
โอ้ยส่งมาให้แน่สิสิสิซ่อม
อืม
เบิดปี
แม่อีกเพลงหนึ่ง
เอายายก็อยากซ้อมยายก็อยากซ้อม
อีกเพลง
เออ
อีกเพลง
กะสิว่ากู้อ้อเอาให้จดให้แน่ลูก
จะร้องเป็นเหมือนต้นอ้อหรือเปล่า
อืมเดี๋ยวแล้วครับ
ส่งป้าก็ได้เนาะ
อีกเพลงหนึ่งสามนาที
เอาอีกฟังเพลงอีกฟังเพลง
แม่ต้องทอง
อีกเพลงนึงนะเพลงหนึ่ง
ทองเออนั่นแหละนั่นแหละ
มาเซฟหัวรอซ้อม
เพลงเพลงอะไรนะที่ด่าที่ว่าผู้ชายอะมาสนุกสนุกสนุกอะ
เวลาเวลาเมา ลูกเวลาเมาก็สิไปร้องให้หมู่
หืม
เพลงที่ว่าผู้ชายอะเพื่อ
ฟังหั่นตัว
ที่มาปากอะไรเนี่ยที่ว่าผู้ชายเออ
โอ้ยละพี่หมอลำ
เออ
คันเลี้ยวเห็นหน้า
เห็นหน้า
เข้ามายิ้มเป็นแหวน
เห็นหน้ายิ้มเป็นแวน
อืม
เปิ้นเบิ่นละเปิ้นละเบิ่นเปิ้นเบิ่น
เบิ่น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 
อืม
บ่หาแต่น้อวาดหูไปเอา
เอ๊ะ สิเอ้ย
อืม
มือให้อีแม่แง่ง
แง่ง
ขั้นน้อยละขั้นน้อยดองแดดองแดดองแดง
มันเป็นดองแดงแดงดองแดง
สิให้คอยแต่งเจ้าจักแสนน้องสิตายหมอแค้นแต่งแฟนไปนอนสอนนอนสอนละนอนสอนนอนสอนขันทินบ่เป็นสาวหมอลำมันกะสิป้อนคันละพี่นอนบ่หลับสาวหมอลำมันกะสิกลมโอ้ยหอมบ่หอมน้องกะสิกลม
เอง รักเจน โอ้นางลำก็สีป้อน มานอน บ่จะสาวนางลำนั่นก็สีกอม บ่หอมนั่นก็สีกลม
หลุมเจ้า
อยู่
เข้าใส่เตียงคันเตียละตะเลียเลียง
ในเตียง เอเลีย
เตียตะเลียเลียงนอนเตียงซ้อนตะเลียงนอนเตียงนั่นละเพิ่นละว่าซ้อนนอนไตนั่นละเพิ่นว่าล้นเจ้า
เตียเลีย
ยาสงมียาสงใส่ถอนแกงบ่อนเจ้าใส่เอียนบ่ได้ผิดนั่นละแม่นพาดเพียนคำเว้านั่นละใส่ผู้ใดคันเจ้าได้ลูกหนึ่งรัตนาน้องว่าสิคองคันใด ลูกสองสาวหมอลำมันกะสิทาได้
ลูกสองน้อง นั่นก็สีกอม
ลูกสามผู้ลูกสี่ลูกห้าคันป่าเมียมาน้องเสียเอิ้นอายผู้บ่าว
โอ้
เสียเอิ้นเสียเอิ้นผู้บ่าวไผ
อืม
มาเอิ้นละเพิ่นละว่าพอห่างบางคนนั่นละแม่นใส่หัว เป็นผัวเป็นผัวไผนอผัวไผนอมันจังของไอ้มาเป็นผัวหมอลำจังน้องได้แม่นหวมกันสั้นแล้วพี่นาละของคำนี่นา
โอ้
นี่นาละคนไข้นี่นาหาเรากิ้งบางบางเอ่ยผู้เคยไทยเมืองอุบลบ่อุบลบ่
โอ
จบ
้
โอ้
ย
ย สุดยอดหมอลำหมอลำม่วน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 
หนอสุดยอดขอบคุณนะคะ
มวนแท้
แปรตายแม่เอ้ย่ห่อนก็ห่อน
แม พอดีเลย
ก็
ไม่
ขอบคุณ
ไม่รู้
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะ
นะคะ
เออใช่
คะ
ปิดเลยลูก
เฮ้ย
นี่นะคะ เอ้ย มากินสมกินเหมี่ยงค่ะนี่
อืม
โอ้ ป้าฮันนี่ก็จัดการนะคะเนี่ยโอ้ยค่ะทางนี้ก็คึกคืนคือกันเด้อค่ะ กินสมกินเมียงกินเมียงมะม่วงคุณ ป้าแหนละเนาะ แหนแหนมะม่วงแล้วค่ะ
นะคะนี่ค่ะ มาดูพ่อผู้ใหญ่กิน
มันหวานเนาะ
ก็
มะม่วงเด้อนี่
หมูใหญ่เนาะ
แม่ทินก็รับออเดอร์ปังๆเลยทางนั้นน่ะ
นี่นะคะ
แม่ทินล้างเห็ดบอ
โอเค
เอฟ ซี ซื้อแล้วบอ โอ้ไปหามาเนาะแม่ถินก็
เอา อันนี้นะคะ
แม่งความล้างไว้เลย
ดูพ่อผู้ใหญ่กินแล้วให้แหนพร้อมได้ปะเนี่ย อัน อันทั้งที่ที่มันก็ไม่ได้อึด
แห้นแห้นก็คือแห้นมะม่วงนี่แล้วแห้นแกน
ทั้งทั้งที่มันก็ไม่ได้อึดกินนะก็จะแหน
เอาเสียดายก็แบบนี้แหละถ้าเราเป็นเด็กก็แย่งกันก็คือแย่งเมล็ดมะมะม่วงนี่แหละ
แซ่บเลยเนาะ
จับอันนี้แล้วก่อน
นี่ นี่นี่นี่ แซ่บเลยนี่
ว่า
แล้วเห็นไหมฟักทองนะป้าฮันนี่
ไม่ใช่
เขาจะมีที่จับใช่ไหมอัน
เออ
ยาย
เออ
ถ้ากินฟักทองต้องไปเอาที่ตรงหัวมัน
เพราะอยากได้อันจับใช่ไหม
แย่งกันแล้ว
ใช่อยากจะมีที่จับ
เอออยากได้อันจับ
แย่งกันตรงจับ
แย่งกันตรงจับ
แต่ตอนนี้เรารู้จักความแล้วไม่เอาเลย <laughs>
เพราะว่าตรงที่จับมันไม่มีเนื้อเลย
ใช่มันแข็งแต่ก่อนแล้วแย่งกัน
เออ โอ้แย่งกันได้ตรงหัวแล้วโอ้แย่งกัน
ทึก <coughs> ทึกผู้เฒ่าโลก
<laughs> เอาตรงหัวมันเนี่ยมันยังมีมันจับบอกมันแล้ว
จ้า
อ่ะเอาตรงนี้อันเจียวผู้สาว
อันนั้นเจผู้บ่าวบ่
อืมจะว่า
ใส่ยังหลายอันมาคิดหลายบ่อันนั้นน่ะ
อืม
นั่นน่ะเจ้าสว
อืม ผู้สูงวัย
อันนี้เจ้าวัย
อันนี้
ตัวนี้มะเร็งตัวนี้มาขอ
รุ่น อืม
<laughs> กินไปได้มัน
อันนี้อ่ะ
รสดีหลาย
อันนี้รสดีเลยอ่ะ
เขาใจรสดีลูก
อืม
อืม
<coughs> อันนี้ได้มาพริกหลาย
มันคือหลายกินแล้วกระเพาะ
ว่ากันไปแล้วนะคะ ตอนนี้
กระเพาะเขามา
เดี๋ยวไปดูเห็ดแม่ถินก่อน
มันล้างเฮ็ดแล้วมัน
โอ้นั่นแหละแม่ถินไปหาก็ต้องล้างแล้วพอได้อยู่บ่คะแม่ถิน
ได้แต่เห็ดอันนี้แหละเห็ดน้ำหมาก
ถ้าไปไปตอนบ่ายนี้ได้บ่
ได้เห็ดน้ำหมากเท่าๆนี่แหละ
โอ้นี่ล่ะเนาะขยันล้าง ต้องล้างเขาไม่มีอะไรทำแล้วเนาะแม่ถิน
อืมไม่มีอะไรทำก็ต้องล้างเมื่อวานนี้
ต้องขัดผักนี่แหละ
เขาก็ซื้ออยู่ล้างไปก็เขาก็ซื้อ
โอ้ถ้าล้างแล้วไปกองนี่มันงามได้นี่
อืม
มันสมัดน้ำแล้วนี่
เพราะว่าเห็ดอันนี้นะมันหวานเห็ดน้ำหมากนี่นะมันไม่ขมเลยมันหวาน
ใช่แล้วค่ะ มันหวานนะคะเห็ดอันนี้
ถ้าเห็ดอย่างอื่นนะไม่อร่อยเลยก็เลยเก็บมา
นี่นะคะ อันนี้เป็นเห็ดน้ำหมากนะคะ หรือว่าเห็ดแดงเนาะ
อืม
แม่ถินมันจะหวานนะคะ ถ้าถ้าใครสนใจอยากซื้อก็ได้นะคะ นี่ เดี๋ยวแม่ถินพ่นล้างเสร็จก็คงไปกองแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเพ่นก็จะไล่ขาย
เพราะว่าเมื่อวานก็ไลฟ์ขายก็ได้ขายอยู่
เนี่ย
เขาก็ซื้อไปฝาก
นะ
อะไร ให้เสือเอาไปสองโลเมื่อ
อ๋อเสือไปนู่นแล้วบอกคะ
ไปแล้ว
โอ้สมอนก็ไปที่นู่นล่ะ
ไปแล้ว
มีหน้าล่ะถึงเงียบกริบไม่เห็นยายสมอนเดินเพ่นพ่าน
ไปแล้ว
ที่แท้เสือรับไปนู่นแล้วเนาะ
เสือรับไปแล้ว
โอ
ไป้บ้านลุงแล้ว
กินปานเกลือได้ได้บ่
ไม่ไง
นี่นะคะหน้าตลาดเนี่ยนะคลิปนี้นะคะขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
ไม่ไง มามามาอย่าแบบจบมาคิดนี้ก่อน
ฮะ อยากจะจบคลิปแล้วว่ายังไงคะแม่
นี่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  นอนกินปานเสือ
ว่านอนกินปานเสือเสือภาพไปนะคะ ไปหอดว่านอนละได้จะปฏินอนในหนีบ่
โอ้ยสำลักว่ะนะ
ว่าจะนอนกินบ่แม่แม่
มือมือมาจังไปเฮากะ
นอนกินปานเสือคนมา มายังไปเพื่อเป็นชวนอยู่
นี่นะคะก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ช่องแม่ออฟกกอกเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
แม่ว่าแม่ว่ายังไปหาแมงแคงจังหาโต
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ